ครับช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน วันขึ้นปีใหม่ ของชาวจีนนะครับ
ครับ ก็ หลายท่านก็แต่งตัวเป็นมงคลสีแดงเนาะ
ครับ
ตามความเชื่อ ว่าสีแดงเป็นสีเฮงๆแล้วก็เสื้อที่จะนำมาใส่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั่นก็เป็นเสื้อใหม่เนาะ
ครับ
หมายความว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะฮะ
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
ครับ
เขาไม่นิยมเอาเสื้อเก่าขุดมาใส่กันนะ
ครับ
ซื้อเสื้อใหม่จะถูกจะแพงก็ แล้วแต่กำลังเงินในกระเป๋าของแต่ละคนนะฮะ
ครับ ในขณะที่ต้อนรับปีใหม่สวมใส่ เสื้อใหม่ๆชุดใหม่ๆ ก็ต้องไม่ลืมของเก่าๆของเก่าๆที่ว่าก็คือบรรพบุรุษ
ครับ
บรรพชน บุพการี นะครับผู้มีพระคุณ ซึ่งคนจีนถือคุณธรรม คือกตัญญูกตเวทีกตัญญูรู้คุณเนี่ยเป็นคุณธรรมสำคัญนะฮะ ทำให้มั่งมีสีสุขทำให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวย เพราะว่าไม่ลืมที่มาไม่ลืมพระคุณของบรรพบุรุษนั่นเอง นอกเหนือจาก ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษพ่อแม่อะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็นิยมไหว้เทพ ถ้าเป็นเทพเจ้าแห่งความกตัญญูก็คือเทพ ห้าวจื่อเอี้ยนะครับเทพกตัญญู